เทรดเดอร์มือใหม่อยากตั้งสีตั้งนะคะแท่งเทียนแล้วก็ตามรูปแบบนะคะที่โค้ชแพมแม่บ้านเทรด Forex ใช้นะคะก็คือมีสีเขียวแล้วก็สีแดงแล้วก็เป็นรูปแบบของแท่งเทียนนะคะแล้วก็นะคะวันนี้โค้ชแพมจะมาสอนนะเทรดเดอร์มือใหม่นะคะตั้งสีตั้งเส้นของแท่งเทียนนั่นเองค่ะสามารถติดตามได้เลยแล้วก็ถ้าชอบนะคะคลิปดีๆแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้โค้ชแพมด้วยนะคะทุกคนขอบพระคุณทุกคนมากเลยค่ะเดี๋ยวเราไปตั้งกัน สวัสดีค่ะเทรดเดอร์สำหรับนะคะเทรดเดอร์มือใหม่ค่ะเวลานะคะใช้แอปพลิเคชันต่างๆนะคะแรกๆก็จะยังงงยังทำไม่เป็นนะเดี๋ยววันนี้ค่ะหลายคนอาจจะไปคลิกแบบอุ้ยโค้ชแพมอยากมีแท่งเทียนสีเขียวสีแดงอะไรแบบนี้เหมือนโค้ชแพมจังเลยทำแบบไหนยังไงนะทุกคนเดี๋ยวคลิปนี้โค้ชแพมจะมาสอนวิธีการตั้งสีตั้งนะคะแท่งเทียนสีเขียวสีแดงพวกนี้นะคะแล้วก็วิธีการตั้งแท่งเทียนเข้ามาเลยค่ะเริ่มต้นนะคะทุกคนนะอันดับแรกนะคุณจะเห็นคำว่านะคะตรงล่างสุดเลยตรงมุมล่างสุดนะคะจะมีนะคำว่าตั้งค่าค่ะทุกคนมุมขวาล่างสุดนะมองมาล่างสุดมุมขวาคำว่าตั้งค่านะคะไปที่นี่ได้เลยค่ะนะคะไปที่นะคะเลื่อนมาข้างล่างข้างบนก็จะเป็นบัญชีเทรดของเราใช่ไหมคะอันนี้ก็จะเป็นการเพิ่มบัญชีใหม่อะไรกล่องจดหมายข่าวอะไรพวกนี้นะคะไล่เรียงปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วมองมาข้างล่างสุดค่ะนะคะก็จะมีคำว่ากราฟค่ะทุกคนกราฟตรงนี้แหละคำว่ากราฟเนี่ยแหละค่ะทุกคนเข้าไปตรงนี้เลยเลยค่ะเข้าไปคำว่ากราฟถ้าสมมติว่าเราต้องการแท่งเทียนให้มันเป็นแบบว่านะคะเป็นเส้นๆนะหรือว่าเป็นแท่งเทียนเป็นกราฟเราสามารถกดดูได้นะคะเช่นคำว่าข้างบนใช่ไหมถ้าเราต้องการให้มันเป็นรูปแบบของกราฟแท่งนะคะกราฟแท่งปุ๊บเรากดเข้าไปดูนะคะปึ๊บแบบนี้แล้วเดี๋ยวไปดูกราฟมันจะเป็นหน้าตากราฟแบบนี้ถ้าคุณกดแบบนี้หน้าตากราฟของคุณจะเป็นแบบนี้นะคะแล้วถ้าคุณต้องการให้มันเป็นนะคะแบบแท่งเทียนเหมือนของโค้ชแพมคุณก็ต้องคลิกตรงนี้นะทำว่ากราฟแท่งกราฟแท่งเทียนเนี่ยแหละโค้ชแพมใช้คำว่ากราฟแท่งเทียนนะแล้วพอคุณกดไปแล้วคุณจะเห็นแบบแท่งเทียนของโค้ชแพมมาแล้วมันอยู่ตรงนี้นี่เองหลายคนมือใหม่มือไม่รู้ไปกดตรงไหนค่ะโค้ชแพมมันไปเรื่อยเลยโอ้ยมันอยู่ตรงนี้นี่เองนะจ๊ะเดี๋ยวเข้าไปอีกครั้งหนึ่งค่ะถ้าคุณต้องการให้เป็นกราฟนะคะกราฟเส้นนะมันก็จะเป็นกราฟเส้นมาดูมันก็จะเป็นกราฟเส้นแค่นี้แหละนะแต่โค้ชแพมแม่บ้านเทรด Forex สายอ่านแท่งเทียนจ้านะคะแท่งเทียนแสนล้านของเรานั่นเองค่ะเข้าไปกดคำว่ากราฟแท่งเทียนนะคะทุกคนแล้วตรงนี้คุณก็สามารถนะคะตั้งเส้นราคา arc ราคาแบ่งช่วงเวลาพวกนี้ได้ตามโค้ชแพมแม่บ้านเทรด Forex เลยค่ะนะคะนี่เลยและคำว่าสีสีแท่งเทียนนะคุณสามารถตั้งตามโค้ชแพมได้เลยค่ะพื้นหน้าพื้นตารางแท่งนะคะแท่งเขียวนะคะเขียวตรงนี้ขึ้นคุณก็กดสีเขียวแล้วก็กดคำว่าบันทึกเห็นไหมคะถ้าต้องการให้มันลงแล้วเป็นสีแดงคุณก็ตั้งคลิกคำว่าสีแดงปุ๊บคุณก็กดบันทึกแบบนี้ค่ะนะคะแล้วก็แบบนี้เลยนะคะ bid ask จะให้มันเป็นสีอะไรคุณตั้งตามแคปตามภาพเนี้ยแล้วก็ตั้งตามโค้ชแพมแม่บ้านเทรด Forex ได้เลยค่ะนะคะกราฟขึ้นเป็นเขียวนะคะกราฟแดง เป็นลงนะคะ อะไรแบบนี้คุณตั้งแบบนี้ปุ๊บเลย ทั้งหมดนี้นะคะ มันก็จะมีหน้าตาเหมือนของโค้ชแพมแม่บ้านเทรด Forex เลยจ้า นี่เลยค่ะ วิธีตั้งนะคะ แท่งเทียนตั้งสีนะสีแดงสีเขียวแบบนี้เลยค่ะเหมือนนะคะสำหรับนะคะความรู้นี้นะโค้ชแพมก็นะส่งให้กับนะคะเทรดเดอร์มือใหม่แล้วก็เทรดเดอร์เริ่มต้นนะคะเมื่อสักครู่โค้ชแพมก็พานะคะตั้ง indicator ไปเรียบร้อยแล้วสำหรับใครที่มาดูคลิปย้อนหลังหาไม่เจอก็ค้นหาได้เลยค่ะนะคะที่นะช่องทางนะคะของโค้ชแพมนะคะแม่บ้านเทรด Forex นะหลายช่องทางมากเลยทั้ง 3 ช่องทางนะคะนะแอปแดงแอปฟ้าแล้วก็แอปดำนะคะ ทุกคนขอบคุณทุกท่านที่ให้ความสนใจนะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์แล้วก็สำหรับเทรดเดอร์มือใหม่และเทรดเดอร์เริ่มต้นนะคะ ที่กำลังเข้าวงการเทรดจะได้มีกราฟสวยๆเขียวและแดงเหมือนโค้ชแพมแม่บ้านเทรด Forex จ้าฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามจ้ะสวัสดีค่ะ